ผมอยากที่จะแชร์ deck ที่ผมใช้ขึ้น rank 100ในซีซั่นนี้นะครับ คือก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นช่วงที่เบื่อมากแล้วไม่ได้ไต่ rank นะ Conquest มาพอดีด้วย แล้วก็ตอนนี้ครับกลับมาไต่ rank แล้วใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ จาก rank ประมาณ 85 บวกมาประมาณ 80 คิวภายใน 2 ชั่วโมงด้วย deck High Evo deck นี้นะครับ ชนะ 25 แพ้ 7 win rate 78%แต่เดี๋ยวผมเล่นให้ดูแล้วกัน มันเป็น deck High Evo Iron Lad นะ ที่ผมคิดว่ามันค่อนข้าง balance แล้วโหดมาก มันโหดมาก <laughs> เดี๋ยวเล่นให้ดู มาเดี๋ยวดูวิธีเล่นกันนะครับ เปิดมาถึง Project Pegasus ยังไงผมก็เล่น Doctor Doom นะ คุ้ม โอ้ โรแนน ถ้าโรแนนมาอย่างนี้ เราต้องรีบโถมการ์ดบนมือของเราให้หมดไปไว แต่ผมกำลังคิดว่ายังไงเขาก็ใหญ่อยู่แล้วโรแนนเขานะ โอเค เราได้ location หนึ่งจาก Storm เกมนี้ผมไม่เล่นแบบ off curve เลยนะครับ เพราะว่าแบบ Sunspot ไม่มา Nebula ไม่มา
Wind, aid my hand.
เล่นไหลตาม curve ไปเลย ขวามือเขาไม่น่าสู้ผมละ ถึงสู้ผมก็ยังย้ายเจฟได้ เล่นติงไป ติงแล้วก็ไปเดอร์แมน โอ้โห มันสู้อ่ะ มันสู้อ่ะ แต่เรายังย้ายเจฟได้ เรายังย้ายเจฟได้ เขาเพิ่มได้ก็ไม่เยอะมากนะครับ เพิ่มได้สูงสุดของเขาคือ 10 เราย้ายเจฟ 10 เหมือนกันชน 10 ชน 10 เขาเพิ่มได้สูงสุด 12 นี่หว่า งั้นเราต้องพยายามที่จะชนะซ้าย
Friendly neighborhood Spider-Man here.
โอเค เขาเล่นคอสโมมา เขาจะเล่นพวกแก๊งโยนหินไม่ได้นะครับ ซันตาปอตขึ้นมือหน่อยลูก ซันตาปอต โอเคไม่มา Iron Lad มันเป็นการ์ดที่ดีมากนะทุกคน เดี๋ยวผมทำคลิปแบบ top 5 การ์ดที่ ต้องจัด
Live from the Daily Bugle.
ดีไหม หนึ่งในนั้นต้องมี Iron Lad กับเจฟอะ แต่มือเราแย่มาก <laughs> ไม่มี drop หนึ่งเลย deck นี้มันก็มีวิธีการชนะแบบ ผมว่า pattern มันเดิมๆเลยนะ อย่าง turn เนี่ยผมก็แค่ Storm กับ Thing มา ทำลายไปก่อน มือเราดี มือเรามี Death ของเขาด้วย ผมว่าเรา snap ได้เลยอะ การที่ Diary b u r g o โยน Death มาอย่างเงี้ยมัน เขาจะไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยที่จะคาดคิดอะไม่ค่อยจะคาดการได้แล้วกัน
Wind, aid my hand.
เรายิ่งเขาทำลายมันก็จะเข้าทางเรานะครับ เพนี้เราเลือกระหว่างติงกับ Iron Lad Iron Lad มีโอกาสที่จะดีกว่า โอ้ยเขาทำลายวะ
Enough said, bub.
Iron Lad ดีกว่า เราก็สไปเดอร์แมนครับ เราก็ปิดด้วย หัก คลาสสิกมาก deck นี้ ง่ายๆ ชิวๆ กินคิ้วแบบสบายๆ คือจังหวะที่เรารู้ว่าเราจะเล่นสไปเดอร์แมนแล้วมันชนะชัวร์ๆ ครับ
Friendly neighborhood Spider-Man here.
เราแค่ snap ไปนะ คิดก่อน เขามีอะไรที่มันจะชนะเราได้เปล่า ไม่มี โอเค จั่วเทพ จั่วเทพมากนะครับ จั่วได้เนบิวล่า จริงๆตาแบบนี้เราควร snap เลยนะครับ แต่ผมขอทำคลิปก่อนแล้วกัน ได้เปรียบมาก ผมเล่นแบบ สายแบบ control ทั่วไปเลยคือล
Wind,
งแบบตาม curve ไปเลยอ่ะ
aid my hand.
โอ้ล็อกจอชิป เกลีย ถ้าเขาล็อกจอมาผมอาจจะต้องติงใส่ทางซ้ายวะ เอาใหญ่ๆไปเลยนะครับเผื่อว่าเขาหมุนได้ตัวอะไรใหญ่ๆมา โอ้เขาหมุน2รอบ เบา1นะเราก็สไปเดอร์แมนครับ ไม่มีปัญหานะไม่น่ามีสไปเดอร์แมนแล้วก็ดูมกับวอลปิดนะครับจบเจฟย้ายเข้ากลาง
Friendly neighborhood Spider-Man here.
โอ้ไม่จบว่ะไม่จบเกมจบยาก ดีสุดของเราคือท่านี้อะ ดีสุดของเขาไม่รู้ท่าไหน ด็อกเตอร์ดูมกลางน่าจะดีสุดของเขา เท่าที่ผมคิดนะแต่ power เราชนะทางเนบิวล่า นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมทุกคนควรมีเนบิวล่านะครับเพราะมันเก่งจัด ชนะ3เลนเลย <laughs> GG อันนี้เป็นท่าที่แบบแทบจะไม่ได้ใช้ ฮักปิดเกมเลยอะ สวิตช์สวอช ผ่านครับ เก่งเกินไปนะ High Evo สำหรับผมตอนแรกผมคิดว่าการ์ดใบนี้มันอาจจะแบบไม่ได้ขนาดนั้นนะ เคยแบบสบประมาทไปด้วยแบบเฉยๆว่า7 เต็ม 10 <laughs> เก่งชิบหายเลยออกมาจริง ไม่แปลกนะครับที่ตอน test เนี่ย dev เขาไอ้นี่แล้วนะ เขาได้ test มาแล้วแล้วก็แบบปรับ stat High Evo ลงจาก7เป็น4 Sunspot ซ้ายก่อน เกมนี้เรา Sunspot เรา Storm น่าจะไหลแล้ว Sunspot Storm แล้วก็ Iron Lad เดี๋ยวจะเล่นไซคอปแพทไอตัวติงก็ว่าไป น่ากลัวว่ะ อะไรเนี่ย กำลังจะ ทำลายเลย ผมอยากทำลาย Sinister London ทิ้ง หรือเปล่า ควรไหม แต่เรามี Spider-Man เราไม่ควรทำลาย Sinister London เราได้เปรียบกว่าตรง Sinister London ผมเล่นอันนี้ก่อน อย่าก๊อปดูม ก๊อปนอนเจฟสไปเดอร์แมนไหมครับสไปเดอร์แมนออกกลางคือน่าจะจบเลย ออกจริงๆออกขวาก็ดีออกกลางก็ดี แล้วแรดก๊อปเจฟก็เป็นอะไรที่ปีศาจมากนะดูดิ stat 6ที่สามารถ move ไปไหนก็ได้
Friendly neighborhood Spider-Man here.
ผมไม่รู้เขามีอะไรเพิ่มแต่แผนของเขาคือไอ้นี่หรือเปล่าวะ ผมควรทำลาย location นี้ทิ้ง แล้วย้ายนี่เข้านี่ ถูกไหม แล้วก็ปล่อยพลังเด้ง3ยิงอันนี้เข้ากลางทางขวาเทเลย ทำลาย location ไม่ให้เขาเสกตัวออกมาได้เพิ่ม ปล่อยพลัง spot เด้ง3คุ้มกว่า นับคืนนะแต่8คิว ใช่ไหม
Wind, aid my hand.
แต่ผมคิดว่าน่าจะใช่นะครับ บูมาเวล กับอะไรอีก2แค่นั้นแหละ
I am Iron Man.
เกือบ
Victory!
โอเคครับเนบิวล่ามาผมลงไปที่ทางซ้ายนะเลนซ้ายมันคือเลนที่มันจะมีตัวจาก X-Mansion ออกมานะครับมันทำให้การ ลงของเขาอะทำได้แค่3ครั้งยังไงเนบิวล่าก็ จะใหญ่มากๆ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครไม่มีเจฟนะครับใส่ซาบูมาก็ได้นะเด็กนี้ ซาบูก็จะช่วยให้เราเล่นง่ายขึ้นเหมือนกัน ผมโชคดีว่ะ ไอรอนแรดก๊อป โอ้โหก๊อปแย่มาก <laughs> แย่พอกัน my friend แย่พอกันสไปเดอร์แมนไปครับ คนมีสไปเดอร์แมนชนะเสมอ
Friendly neighborhood Spider-Man here.
โอ้โหด็อกเตอร์ดูม เขาไม่มี play อะไรชนะผมหรือป่ะแป๊บนึงนะผมขอคำนวณพลังก่อน ใหญ่สุดของเขาคือเขาทำท่าไหนได้บ้าง เขาเว้นจี้ เล่นค้อนเขาต้องเว้นจี้เล่นค้อนเขาถึงจะชนะผมอะซึ่งผมว่าเขาไม่ทำ หรือว่าเขาอาจจะทำวะกลัวมากเลย อันนี้เราต้องเล่นทางขวาติงกันแน่ๆ ผมว่าเราทำดีสุดเท่าเนี้ยผม ไอโอลิสเขามันตึงกว่าเราได้ไงวะ ไปได้ลองเล่นได้2คิวได้แต่ถ้าเกิดว่าให้เสี่ยง4คิวไม่น่าเสี่ยง เทของเขาดีสุดคือการเล่นคอนนะครับแล้วเว้นจี้เขาจะชนะผมได้โชคดีที่เขาไม่มี โอ้ High Evo เหมือนกันนะครับ turn แรกก็ผ่านตลอดนะยกเว้นแต่ว่า มีเนบิวล่าขึ้นมือ turn 2เราก็ผ่านได้นะครับ แต่แนวโน้มของผมอะคือ อาจจะปิดจบได้ Doctor Doom อยู่แล้ว แต่ไม่เป็นไร ผ่านได้ ผ่านได้ผ่านก่อน เป็น High Evo เหมือนกันนะ ไม่ต้องรีบ Iron Lad ซัง ถ้า Iron Lad ก๊อปได้ Spider-Man อ่ะ คือแบบโคตร OP เลยนะครับ เพราะว่ามันจะรู้ไง Iron Lad มันทำให้เรารู้การ์ด top deck ด้วยนะ โอเค top deck แย่ <laughs> top deck แย่ด้วย ทำไมต้องได้ top deck ไอ้ตัวนี้ด้วยเนี่ย เล่นยังไงเดี๋ยวผมไปต่อไม่ถูกเลย เล่น High Evo แล้วก็เวนจี้ให้ฮักมันโต
It's clobbering time!
ยากเลยครับ ทำไมเขาต้องใส่ลูกเคสมาด้วยวะ เฮ้ยแต่ยังชนะได้นะ ยังชนะได้หรือเปล่า ถ้าเขาเล่น ฮักกับวอฟอะ ถ้าเขามีแค่ฮักอะเรายังชนะได้ ก็ไปสิครับ ถ้าฮักวอฟต้องดูอีกทีหนึ่ง แต่ถ้าฮักอย่างเดียวเราชนะได้ เรามี Doctor Doom ไง คนมี Doctor Doom ได้เปรียบเสมอ เราจะมีตรงนี้ 12 นะครับ ผมขอคิดก่อน
Opponent snapped.
เขา snap มาวะ อ่ะ เพื่อการเรียนรู้เดี๋ยวผมไปให้แล้วกัน จริงๆเราต้องกดยอมไปแล้วนะครับ เราแพ้ฮักกับวอฟ แพ้แฮตแมทด้วย เอ้า ทำไมทำงั้นอ่ะ <laughs> อยู่ๆก็เกิดความหลอน
Victory!
เกมนี้ไม่นับว่าชนะได้ไหมเนี่ย มาเกมนี้น่าจะเป็นเกมสุดท้ายนะครับ เป็นเกมที่ผมจะได้แบบ สอนแบบละเอียด ถ้าเกิดว่าเรามี Sunspot ขึ้นมือนะครับ turn แรกเราจะไม่เล่นอะไรเลย เราจะรอเล่น Sunspot ตอน turn 2นะครับ เพื่อให้ตัวของฮักเนี่ยมันโต turn 2แล้วก็เว้น 1G จากหินให้ผมด้วย ขอบคุณมาก แล้วก็ดูว่า turn 3เรา จะไปไหม จะไปท่าไอ้นี่ไหม เอาท่า of Death กับผมเหรอ กำลังคิดว่าเราควรทำลาย Altar of Death ไหม ในเมื่อเรามีล็อก2ใบ ผมว่าควรทำลายไหม
Wind, aid my hand.
ค่อนข้างกลัวนะครับ มีโอกาส ที่เขาจะเป็นเด็กกาแล็กตัสภาคใหม่ เล่น High Evo แล้วก็เวนจี้ครับ
Kneel before Galactus.
มีโอกาสเป็นกาแล็กตัสภาคใหม่แล้วก็เป็นจริงๆ แต่ว่ากาแล็กตัสภาคใหม่มันก็ไม่มีอะไรใหญ่กว่าตัวของฮักนะ ไม่เป็นไร เขาขาด power ค่อนข้างเยอะ แต่เขามี 7G ฮัก smash
Victory!
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเด็ค High Evo ที่ผมใช้ขึ้นแรงร้อยนะ 80 กิลภายใน 2 ชั่วโมง ลองไปปรับใช้กันได้นะครับ ถ้าไม่มีเจฟก็ลองใส่ซาบูดู ถ้าไม่มีไอรอนแรดลองใส่ดับ4ตัวอื่นมาที่เก่งๆก็ได้ วันนี้ผม MSK ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนมาก บาย